แรกพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆว่าจะออกมายังไง และเป็นห่วงว่าทุกคนผลงานของวันนี้ชอบนะคะ เพราะว่ามีรอบที่ทางกรุงเทพด้วยวันที่ 16 นะคะ ก็ยังไงก็ฝากรอบที่กรุงเทพด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ความรู้สึกสักรุ่นสอง คนหนึ่ง รู้สึกยังไงบ้างกับงานวันนี้
หลบหน้ากันเต็ม <laughs> ไม่สบตา
โอเค ก็มันเป็นแบบว่ากิจกรรมครั้งแรกใช่ไหมคะที่แบบว่า CGM48 ได้จัดแบบรูปแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีความแบบว่าเป็นครั้งแรกก็อาจจะแบบว่าแบบมีติดๆขัดๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันมากๆช่วยกันคิดคอนเทนต์มาเล่นกันให้แบบว่ามีความสนุกกันอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ได้เห็นว่าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์กันมากๆ แล้วก็พร้อมจะแกล้ง member ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ
จากรุ่นหนึ่งอีกคนหนึ่งใครสักคน เฮียล่ะ
ยืนมาขนาดนี้ค่ะก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาวันนี้ก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่มากเลยเพิ่งได้ทำอะไรแบบนี้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยมีทั้งตลกเฮฮาน่ารักหวานๆกรุบๆอะไรอย่างนี้ ก็ไว้มีโอกาสก็มาเจอกันอีกได้นะคะ มีทั้งรอบกรุงเทพด้วย วันนี้ก็กลับไปพักผ่อนกันเยอะๆนะคะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
ก็ขอบคุณอีกรอบนะคะสำหรับงานที่ผ่านมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันมีงาน stage party แล้วก็มีงานไทยเชกีด้วย แล้วก็วันนี้ก็มีงานทูโชว์ด้วยเหมือนกันน่าจะมีบางคนมาทางสามวันด้วยได้เจอกันพวกเราตอนสามวันแต่ว่า ยังเดือนนี้มีงานเยอะแยะนะคะซึ่งวันที่ 11 12 มีงานคันนี้ฝากด้วย
ใช่ค่ะ วันที่ 11-12 นี้นะคะ มีงานเซ็นทรัลงานโรดโชว์ที่เซ็นทรัลพระราม 3 นะคะ เป็นของคิโบเตกิค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ซิงเกิลคิโบเตกิก็มี CGM เข้าไปติดด้วย ก็ฝากทุกคนเอ็นดูเพลงนี้ด้วยนะคะ
จาก member CGM จะมีคันนิ้งแล้วก็สิตาแล้วก็พอเจอ3คนนะคะถ้ามีคนที่อยู่กรุงเทพก็สามารถมาไปเชียร์
นานา
CGM48 ได้ตาม BNK48 ได้เลยนะคะ แล้วก็มี stage party อีกด้วยค่ะวันที่
วันเกิด
18 กับ 19 นะคะสำหรับวันที่ 18 นะคะมี stage รอบปกติเป็นรอบบ่ายโมงบ่ายสองนะคะ แล้วก็6โมงเย็นจะมี stage วันเกิดของนีนี่นะคะ แล้วก็มีอีกวันหนึ่ง
ค่ะวันที่ 19 ค่ะ ก็จะเป็น stage วันเกิดของ marmink เองนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็นีนี่ 18 ใช่ 19 โอเควู้โอเควู้ อ๋อแล้วก็มี Pop Up Live ด้วย
ใช่วันที่
วันที่ 7 นี้นะคะ วันอังคารนี้ใช่ค่ะ ก็ไปรับชมกันได้นะคะมวยมอสเปซใช่ไหมโอเคค่ะ
เตรียมเค้กยังป๊อปอัพอะ
ขอบคุณค่ะ
เตรียมเค้กนะ
ก็ช่วงนี้น่าจะมีงานของพวกเราเยอะแยะนะคะ ก็อยากให้มันเป็นทุกคนได้เจอกันกับพวกเราแล้วก็ขอให้มันเป็นทุกคนมีความสุขกับพวกเราด้วยนะคะสำหรับงานทูช็อปของวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มามากขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ที่มากมาก
แล้วเจอกันที่ด้อมกรุงเทพด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
เดินเดิน ทางนี้เหรอ มีอีก เจอใคร marmink เหรอ เอาตรงนี้เลยเหรอ
ว้าย
เออ
ขอบคุณนะคะโหน่ารักมากเลย ว้ายไม่รู้เลยนึกว่าจะเก็บไว้ Pop Up Live วันนี้เสร็จวันนี้เลยโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เออนั่นดิ
น่ารักมากเลยถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปเลยถ่ายรูปได้ใช่ไหมคะ
ให้มามิงถ่ายรูปกับแฟนคลับทุกคน
ไม่มีเรา มันไกลเกิน
เจเจถ่ายให้เดี๋ยว ถือได้ถือได้ เราตอนหน้านี้เราลืมถ่ายรูปกันขอโทษนะคะถ่ายรูปลืมถ่ายรูปรวมกันดีกว่า ทางนี้ นี่ต้องเป็นสองแถวไหม
แล้วแต่
แล้วแต่เขา
ใครจะให้ก็ไปติดต่อพี่แก
อ่ะให้มีไหมพี่เสกไหมพี่เสกไหม
ใช่ก็แล้วแต่เขา ไม่ตอนนี้อาจจะเป็นมาจากกรุงเทพ
อ่ะโอเคโอเคอ๋อ โอเคเดี๋ยวเชียงใหม่ก็เค้กอีกรอบ
มีปัญหาว่าจะแจกกี่ก้อน
เดี๋ยวเอาเค้กมนุษย์ต่างดาวอีกรอบ
ยังไงน้องก็ไม่ได้กิน
เรากินเอง
เรานี่แหละแดก อยากกินอะไรจัดการไปสิ เราอยากกินเค้กอะไรก็สั่งมา
งั้นเดี๋ยวตอนไอ pop up เค้กอีกรอบนึงเนาะ
ค่ะสวัสดีมีเมตตาได้ไหมคะ
เย้
สักรูป
เราว่ามันเป็นกรุงเทพเนี่ยเขามา
เข้ามาแล้วใช่ไหม
เรา
ยัง ไม่น่าถึงเราอ่ะ
ไม่ถึงแล้ววาย มันไม่วายขนาดนั้น
เอาถ้าอีกกองไป
ถ้าเกิดถึงหน้าคือยืดหมดแล้ว
หนึ่งสอง
ต้อง
หนึ่งสอง
ไม่ถึงหรอกถ้าถึงก็หน้ายืด
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายแฟนๆของทางฝั่งนี้นะ
เดินวนเลยนี่นะ ทีละคนเนาะ
เดี๋ยวเรา
บ๊ายบาย
ตาเจอที่11เดี๋ยวพลังสามนะ
อาจี
พลังสาม
อะไรอ่ะ ปุ๊กปิ๊ง
นานา
วนมาอีกรอบ วนมาอีกรอบ
บ๊ายบายเอานู้นเหรอ
ไม่เตรียม member ก็ถ่ายด้วย เดี๋ยวไปถ่ายกล้องต่อ ไป ต่อ ฝั่งนี้ต่อ จะวนทางไหน ไอ้ดีอีกแล้ว รอด้วย มา
คนดีคนดี เดี๋ยวมันก็วนมา ไอ้ป้ายเรา ได้แล้วได้แล้ว กลับมาก่อน จะกลับมาไหม ว่าแล้วมันต้องกลับมา มามามา ฮะ เออ มานานาไม่ไปกับเขาหรอ ที่หมดแล้ว กลับไปก็ ไป ฟุยุฟุยุ อังกอร์ลูอังกอร์ลู
เอาหาแล้ว พอแล้ว พอแล้ว กลับบ้าน เลยซูมปิดก่อน
ตอนนี้ ยังตอนนี้ไทย นี่นะ ที่มันประกาศ